อัดเลยเลยค่ะ
เนี่ย สวัสดีครับ วันนี้ลูกเสือนะครับเราจะเรียน เรื่องเชือกการผูกแน่น วันนี้ม.2 ม.3 จะเรียนการผูกประกบ2และประกบ3ไม่ว่าจะผูกประกบ2หรือ3ผู้กำกับต้องสอนการผูกตะกรุดเบ็ดก่อนนะครับลูกเสือจะได้เป็นการผูกตะกรุดเบ็ดมี2แบบ นะเริ่มต้นนะครับ เราก็จะผูก เป็นกากบาท อย่างนี้เขาเรียกว่ากากบาท ถ้ามองด้านหน้าครับคือกากบาทหรือเครื่องหมายคูณ นะครับเครื่องหมายคูณ พอเราเป็นกากบาทใช้ตัวสั้นเป็นหลักนะครับในการผูกอ้อมไปด้านหลัง ของไม้ที่เราผูกแล้วสอดเข้าตรงกลางเครื่องหมายกากบาท เราดึงอย่างเงี้ยอย่างนี้คือถูกต้องคือตะกรุดเบ็ดมันจะเป็นอย่างนี้เชือกไปคนละทาง นะครับนี่คือตะกรุดเบ็ด ก่อนเราจะขึ้นต้นด้วยการผูกประกบ นะครับแบบที่สอง เป็นการสวม ก็คือทำขวา ซ้ายทับขวาซ้ายทับขวาสองวง สองวงนะครับแล้ววงที่สองเนี่ย สอนด้านหน้า นะครับแล้วก็ไปสวมที่ไม้ แบบที่สวมนี้ต้องเป็นไม้แบบเป็นตอแบบนี้ ถ้าเป็นต้นไม้สวมไม่ได้นะครับต้องเป็นตออย่างนี้ นะเราสวมแบบนอนแบบนี้หมดนี่คือตะกรุดเบ็ด นะคุณครูสอนแบบนี้คือถูกนะครับเราก็จับมันแต่งงาน นะครับก่อนที่เราจะไปประกบสอง ไปประกบสามนะครับนี่คุณครูสอนลูกเสือก่อนนะครับ ให้เริ่มต้นจากการผูกตะกรุดเบ็ดให้เป็นก่อน ถ้าผ่านการผูกตะกรุดเบ็ดแล้วตะกรุดเบ็ดเป็นแล้วเนี่ยคุณครูก็มาสอนประกบต่อได้เลย นะครับจบคลิป